นี่เนาะเนาะเนาะ เออนี่
โอ้สุดมองต่อนะ
อ้าวหามปลาบาดนี้หามปลาใหญ่
เอาเจ้าเพื่อเอาไปเอาแห
เดี๋ยวกระจก เออตัวหลบล้มครับ
เออบ่ล้ม
อ่ะ
แยกเขาห้ามคน
สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็สิพากันลงหาปลาทุกคนเลยมื้อนี้ มานาลงขา ได้ยินว่าปลาละเรามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้มาละมากันหลายคนนะพี่น้อง มันจะเข้าเช้าบุญบ่ ก็วายเนาะนะ
วาย
เออ
ก็วายหน้าเท้าขา
เขาเอามาปลูกเองหมดหรือว่ามันปลูกธรรมชาตินะ ฮะ
ธรรมชาติ
เออ ไปหาหาสิลงน้องได้ป่ะนี่
วาย มันเป็นเหล้าแล้วมันเป็นมันมันมีแป้นเด้มันเป็นเหล้าเป็นไปเลย
ทางเอาอ่ะนี่
ไป
ป้าน้อง ใหญ่ นี่น้องใหญ่แท้นี่ โอ้ คนตรง มาหลายกว่านี้มันจะขัด อืม นี่ก็ว่าหลายอยู่เช้านี่มันหาได้ไหนเช้าอด มีเล็กหน่อยมา เอามาเบิ่งในน้องป่าพี่น้องน้องปลาลุงขา สองน้องนี่น้องใหญ่ๆพี่น้อง เราเอาปลาในระดับโลโลขึ้นไปแล้วปลา ปลากินหญ้า ปลากินหญ้า มื่อนี้มาเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องมาเอาปลา ฮะ อาหารบ่ อึ๊บ ปลาน้องมันก็แนวปลาใหญ่นี่พี่น้องในน้อง มาหลายปีเลยพี่น้องมาปลาอยู่แถวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆละ ปลามันปีที่สอง ว่ากันมาปลา มีทั้งแหทั้งมองหมดนี่ ลงแล้วแม่วันนี้ฮอดเลย เอาสัมผัสได้ไหม ลงหาปลาได้วันนี้ <laughs> สิลงหรือสิเก็บ
ลงลง
ฮะ
ลง
ลงบ่ลงไปเล่นน้ำนะ
ส่งกว่าอาศัยคนสูงได้ต่ำใส่ได้ ไปบอกให้สูงอะไร
โอ้
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
รถตัวหน้าแล้ว เออเออเอา
ตัวหน้านี่เนาะ
อืมอืมตัวหน้าแล้ว
กึ่มโอ้ย มันกวมอยู่นะป้านะ
อย่ามันอย่ามันขึ้นนะ
โอ้
ฮะ
โอ้
อะไรนะ กวมอยู่เลย โอ้ย
โอ้ยออกเลยโอ้ย
โธ่โธ่โธ่ ตัวไม้อยู่เลย
เห็นได้เอาเนี่ย
ฮะ
ย่าอะไร
จี้จะมองจี้จะเฮนั่นแหละ
ย่าแต่บ่เป็นปลากินแล่
ปลากินยาปลากินยา กำหุ่ม
ยกพ่อมันนะ
ทุกอย่าง โอ้ได้ได้โลเลยน้อง ฮะ ปวดปวดสิแห้งเลยนะ
ปวดแท้ จงเงือบก่อน
นั่น
เอากระเป๋าลงมาไปกระเป๋าลงมา
กระเป๋าบ่
กระเป๋าข่อยนะ
เอากระเป๋ามานี่กระเป๋า เอากระเป๋ามา
นะกระเป๋าเสือเต็งอยู่ฮะ
เสือเต็งนะเออเอามาเอามา
รถบ่เป็นนี่รถปุดแล้ว ตัวหักคอบ่ หักคอบ่ จักไร
เอาเลยเอามาลอดคลองนั่น
ตายใครกลัวได้เนาะ
บ่ได้ดอก
บวบละร้อย
เอ้ยเย็นเย็น
มันก็วันเรียบร้อย อืมน้ำจับถอน เออ
ไปในมอง มันเข้าเลย
มามา
ตายเลย
เออนั่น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  มันแต่ว่ามันเรียบร้อย
จับจับ
คือชันแท้
เอาเลย
สั้นเลยผมว่าปลาเนี่ยให้ก็ลง ชุบลงนี่นะเออ
เลย ได้ปะ
จับเด้อจับก่อนเด้อ
อืม
ถ้าพูดสิพูดมองออก
ต่อได้เลย
เออมาส้นตอในนี่นะ
เออต่อได้นั่นนี่ ลุยลุยลุย น้ำ
หยุดหรือเปล่า
เลยนะ
ยังยังบุรุษ
ต่อก็ต่อสู้ต่อ
อืม
ได้บ่เฮ้ย
มันยืนไม่ได้
ยืนบ่ได้แล้วนะ
โผล่อยู่
ห้ามันตายก็เต็งเอากระตุกก่อนเฮ้ย มาหากระตุกขี้เขาก่อน โอ้ยควายข้าตามองแล้ว ตีบังมองจะลบประมือเลยบ่ เรียบร้อย เอาฮือเดี๋ยวมันเอาเฮ็ดเฮ็ดทำกันเฮ็ด
ลงอยู่
โอ้ยอย่ามันเลิก
เออตัวลงบ่ล้มครับ
เออบ่ล้ม ไปกระทังหมดแล้ว บ่ล้ม
ปลาใหญ่กว่าของ อาโธ่
สบูดไฟตรวจเลย
อ่ะทุกคนเราก็จีง่ายขึ้นไปน้องเทิงแล้วบาทนี่ น้องลุมเบิดแหละพี่น้อง มูมีเลย น่ะมาน้องเทิงพี่น้องเลย มันมีสองน้อง โอเคพักกันแย่งยาแล้วบ่ เกือบขมีไว้ให้ถือ น้องน้องนี่นะบ้าน น้องนี่ น้องนี่เลิกก็น้องนั่นบ่ เพราะน้องนี่ก็น้องเพื่อกวงเพื่อยาวะ พี่ป่าอยู่พี่น้านี่นะเห็นบ่กลางพี่นะ กลางใช่ มากลางพี่ อืมถึงแล้วพี่น้อง ถึงม่วงเลยถึงม่วงเลย
โอ้หมัดนี่ยัน โอเคก่อน มามามา
ใจต่ำแล้วบ่ถึงแล้วบ่ อุ้ยต่อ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  อืม
เฮ้ยไฟไปแล้วโอ้ไปแล้วบ่
ปาทุ โตมากใหญ่เลยบาดนี้
เอาค้อนมา
คอนคอนคอน ปาจักโลหน่อยนี่เนาะ
บ้ามีละสี่ฮัลโหลเนาะ
เออ ประมาณนี้แหละ อ๋อนี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่นึง
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ปลาใหญ่ปลากินหญ้า เออปลากินแหลบ
โอ้ย
โอ้คอนก็ได้ไม่ใช่ตายอยู่บ่นะ โอ้ยคอนแล้วสิฮักก่อนปลาเนี่ย
ผ่านแล้วนะ
โอ้จะตีเหเจ้าได้ ตีก็หอนไม้แล้วหนูมันเอาหุ่นดังเฮแล้วเป็นเด้อ
ผ่านกระดอกจาก ทางพื้น
ผันทางไหนล่ะ
พื้นนั่นไหนเนี่ย นี่ก็
พี่พี่พี่ตรงนี้ นี่นี่
อุ้ยคือ
นี่นู้มันหักใต้แล้วแหละปลานะ
เออตายแล้ว คือกันคือกัน
มึงดู
ว้ายมันเกี่ยวไหนดิ เอาเจ้าเอาไปเอาแห
เดี๋ยวกระจก ฮะปลาเลย
เดี๋ยว
อายุสี่ฮัลโหลอ้าว อ่าได้เลยพี่น้องสี่ฮัลโหลนี่ ปลาตัวใหญ่ ฮะ มา มาแล้วมั้ยปลานี่ ระวังตกเลย ลงมาหน่อย ได้แล้วมาแส่ แส่ทางไว้พี่น้อง แส่แส่ เออฟาด ได้หลายเติบ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ พี่น้องบัดนี้ ใช้
นี่เป่าดิ
ลงลงไปหา
ข้าวเป้าเลย
เอออันนั้นแห่งลื่นแห่งลื่นตัวนั้นนี่แหละ
ข้าวปลาเลยเข้าแล้วเนาะ
คือได้เกินนะเนี่ย
อ้าวหามปลาบาดนี้หามปลาใหญ่
บ่มีน้ำเด้อน้ำปากปีนคนแล้วนะ
เบิ้งเบิ้งลูก
พี่น้อง
โอ้ขิงว่าปลาละผ้าที่งอบินฟ้าดิ
นี่เนาะเนาะเนาะ เออนี่
สุดมองต่อนะ
เอา เอาทั้งบาดนี้
สุดยอด
ไปฮุบเบื้องนั้นไปเพราะว่าไปออกทั้งเบื้อง
นั่งนำนั่งนำนั่งนำ
ทุกคนตอนนี้เราก็สิได้เดินทางกลับบ้านเลยทุกคนเนาะหลังจากที่เรา มาหาปลาอยู่ หน้าเนาะพี่น้องอยู่น้อง หาปลาอยู่น้องลุงขาพี่น้อง สิได้เดินทางกลับบ้าน อ่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง